เอเชียกำลังร้อนระอุ จีนออกประกาศเตือนสัญญาณอันตรายหลังญี่ปุ่นดูเหมือนจะทิ้งหลักการ ไม่ครอบครอง ไม่ผลิต ไม่อนุญาต อาวุธนิวเคลียร์ที่ยึดถือมานาน เฮ้ยเพื่อนๆที่สนใจข่าวโลก สมมติว่าประเทศหนึ่ง ที่เคยเป็นเหยื่อระเบิดปรมาณูในสงครามโลกครั้งที่สองและสาบานว่าจะไม่ยุ่งกับอาวุธนิวเคลียร์อีกเลยตอนนี้กำลังคิดจะเปลี่ยนใจละ นี่แหละคือเรื่องที่กำลังเกิดขึ้นในเอเชีย และมันอาจจุดประกายไฟร้อนแรงในภูมิภาคนี้ชวนให้คิดถึงอนาคตสันติภาพโลกเลยทีเดียวแต่เดี๋ยวก่อน จริงๆ แล้วมันซับซ้อนกว่าที่คิดและนี่คือจุดที่หลายคนอาจพลาดไป มาดูรายละเอียดกันเถอะสำนักข่าวเกียวโดนิวรายงานเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา วันที่ 15 พฤศจิกายน ว่านายกรัฐมนตรีหญิงซานาเอะทาคาอิจิของญี่ปุ่นกำลังศึกษาความเป็นไปได้ในการปรับเปลี่ยน หลัก3ประการที่ไม่ใช่นิวเคลียร์ ซึ่งเป็นนโยบายหลักที่ญี่ปุ่นยึดถือมาตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองหลักการนี้ประกอบด้วย ไม่ครอบครองอาวุธนิวเคลียร์ ไม่ผลิตอาวุธนิวเคลียร์ และไม่อนุญาตให้นำอาวุธนิวเคลียร์เข้าดินแดนญี่ปุ่น เพื่อให้เข้าใจง่ายๆหลักการเหล่านี้เป็นเหมือนกำแพงป้องกันไม่ให้ญี่ปุ่นกลับไปสู่ยุคที่มีอาวุธทำลายล้างสูงสุดอีกครั้งและเป็นสัญญาณต่อโลกว่าญี่ปุ่นเลือกเส้นทางสันติ แต่ที่น่าสนใจคือการปรับเปลี่ยนนี้เกิดจากแรงกดดันด้านความมั่นคง โดยเฉพาะความกังวลว่าหลักการไม่อนุญาตให้นำเข้า อาจทำให้กองเรือติดอาวุธนิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นพันธมิตรหลักของญี่ปุ่น ไม่สามารถล่องเข้าท่าเรือญี่ปุ่นได้ในช่วงสถานการณ์ฉุกเฉิน เช่น ในกรณีที่มีภัยคุกคามจากจีน หรือเกาหลีเหนือการป้องปรามทางนิวเคลียร์ของสหรัฐก็จะอ่อนแอลงตามไปด้วยนี่คือส่วนที่หลายคนอาจไม่รู้ เพราะมันแสดงให้เห็นว่าญี่ปุ่นกำลังปรับยุทธศาสตร์ เพื่อตอบสนองต่อความเปลี่ยนแปลงของภูมิรัฐศาสตร์ ในเอเชียตะวันออกแม้ว่า ทาคาอิจิจะยืนยันว่าจะรักษาหลัก ไม่ครอบครอง และไม่ผลิต เอาไว้ตามพันธสัญญาไม่แพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ NPT ก็ตามแต่การผ่อนปรนในส่วน ไม่อนุญาตก็อาจเป็นจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าข้อเสนอนี้ผ่านไปการปรับเปลี่ยน จะเป็นการพลิกโฉมนโยบายความมั่นคง หลังสงครามของญี่ปุ่น อย่างสิ้นเชิง และเกียวโดนิวยังเน้นว่าญี่ปุ่น ไม่ใช่แค่เหยื่อระเบิดปรมาณูที่ฮิโรชิมาและนางาซากิแต่ยังเป็นผู้นำในการรณรงค์โลกไร้นิวเคลียร์มานานการถอยหลังจากจุดยืนนี้ จึงอาจจุดประกายการต่อต้านทั้งในและนอกประเทศ เรียกได้ว่าเป็นการล่าถอยที่อาจส่งผลกระทบยาวนาน ส่วนพรรคลิเบอรัลเดโมแครตซึ่งเป็นพรรครัฐบาลของญี่ปุ่น มีแผนประชุมภายในเร็วๆนี้ เพื่อรวบรวมคำแนะนำในฤดูใบไม้ผลิปีหน้า และอาจนำไปสู่การปรับนโยบายภายในปลายปีนี้นอกจากนี้รัฐบาลยังกำลังพิจารณาการจัดหาเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์อีกด้วยเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว รัฐมนตรีกลาโหมบอกกับสถานีโทรทัศน์ TBS ว่า สถานการณ์ความมั่นคงรอบประเทศญี่ปุ่นกำลังรุนแรงขึ้น และอาจจำเป็นต้องเปลี่ยนกองเรือดำน้ำของกองกำลังป้องกันตนเอง ให้ขับเคลื่อนด้วยพลังงานนิวเคลียร์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพ และนี่คือจุดที่เรื่องเริ่มกลายเป็นที่ถกเถียง จีนออกมาตอบโต้อย่างหนัก โดยหลินเจียนโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของปักกิ่งกล่าวระหว่างแถลงข่าวประจำวันวันที่ 14 พฤศจิกายนว่านโยบายคลุมเครือของโตเกียวต่อหลัก3ประการและความเห็นของเจ้าหน้าที่ระดับสูงที่บอกถึงความเป็นไปได้ของเรือดำน้ำนิวเคลียร์เป็นการเปลี่ยนแปลงในทางลบครั้งใหญ่ และส่งสัญญาณอันตรายต่อประชาคมโลกหลินยังวิจารณ์ญี่ปุ่นที่หันหลังให้คำมั่นต่อสันติภาพหลังสงคราม โดยชี้ให้เห็นว่าญี่ปุ่นเพิ่มงบประมาณทหารอย่างมากในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาผ่อนคลายกฎการส่งออกอาวุธและพัฒนาศักยภาพการรุกราน นอกจากนี้เขายังตำหนิความเห็นของทาคาอิจิเกี่ยวกับไต้หวันที่เรียกว่าเป็นการยั่วยุอย่างโจ่งแจ้ง ซึ่งอาจจุดชนวนความตึงเครียด ในภูมิภาค เอาล่ะเพื่อนๆความคิดเห็นของพวกคุณล่ะ คุณคิดว่าญี่ปุ่น ทำถูกหรือผิดที่จะปรับหลักการนิวเคลียร์เพื่อความมั่นคงของชาติ หรือมันอาจนำไปสู่การแพร่ขยายอาวุธนิวเคลียร์ในเอเชียมากขึ้น และจีนมีสิทธิ์กังวลขนาดนี้หรือเปล่า บางคนอาจโต้แย้งว่าการปรับนโยบายนี้เป็นการปรับตัวให้เข้ากับโลกยุคใหม่ แต่คนอื่น อาจเห็นว่ามันเป็นการทรยศต่ออุดมการณ์สันติภาพมาแบ่งปันความเห็นในคอมเมนต์กันเถิด ใครเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยบ้าง ที่มา CGTN